จ้าสวยลูกม้วนเบาๆนะคะก่อนนอนเนาะ ก่อนนอนค่ะ ยังไงคะลูก โอ้ยสวย เซ็กซี่สวยค่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วสวย ดูดีค่ะลูกดูดีโอ้ปะตะปะตะปะตา ค่ะก่อนนอนก่อนนะโอ้ยดูเขินหูเหอตึงหมดแล้วโอ้โอ้โอ้ ทำตัวไม่ถูกอ่ะ ไหว โอ้จะหลับจะนอนยังสวยอ่ะโอ้ยโอเลี้ยงแมวสวย สวยจริงค่ะลูกอู้ดูหูโอ้โอ้โอ้เขินเขินดูหน้าดูตาโอ้ไม่ไหว โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ยังไงโอ้ยังไง ไม่ไหวเออ ยังไงโอ้ยานะแม่ เขินทุกที่ทุกเวลา ชมไม่ได้อู้ดูทำหน้าทำตาอู้อู้ ทำหน้าทำตาอู้ อู้ยังไงยังไงทำหน้าทำตาอู้อู้อู้ เขิน โอ้ย เซ็กซี่เอ้าดู ทำตัวไม่ถูกเอ้ยยังไงเออทำตัวไม่ถูก โอ้ย ค่ะโอ้ยยังไง โอ้ย คันยังสวยอะลูก ป๊าดแม่นาง ความงามจะได้แต่ใดมาลูก ปั๊บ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  ไปซะแล้ว ไม่มีใครสวยเท่าเลี้ยงโอ้จมูกบานๆน่ะโอ้ ดูสู้กลางซะดู ไม่หวาดไม่ไหว ปั๊บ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 ผู้สวย เออ น้องเขินหนูนะโอ้สู้กล้องแล้วด้วยเป็นไงเรา สู้มาไปอู้ปั๊บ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 อย่านะเว้ยอย่านะแม่นะ โอ้ยเดี๋ยวจะไปยังไงดีโอ้ทำตัวไม่ถูกม้วนไม่ม้วนดี มันน่าสวย ค่ะอู้ดูดี อู้ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ อะยัง อ่ะ อู้ดูดีปะตาปะตา